สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เก็บเก็บเก็บ อร่อยดีมะเขือม่วง เนี่ยตัดอย่างนี้ ก็ตัดกิ่งปักชำได้นะ เนี่ยตัดใต้ข้อนะตัดใต้ข้อเขาเงี้ยนะแล้วก็ทิ่มลงดินดิดใบออกให้หมด เข้าใจใช่ไหม ขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำได้แต่เพาะเมล็ดก็จะดีเพราะว่าการเพาะเมล็ด ทำให้ต้นเขาแข็งแรง มีรากแก้ว เดี๋ยวค่อยเก็บเมื่อกี้อัดไปแล้วด้วย ไปโดน ตัว วิดีโอตัดไปเลย นี่ ปลูกกินเอง ปลอดสารพิษ กินกับน้ำพริกส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ได้หมด กินกับยำต่างๆก็ได้ โอ้โหดูดีจังเลย ดิดใบออกด้วยอ่ะ ตัดแต่งไปหลายรอบแล้วเนี่ยเขาก็ยังออกมาให้กินเยอะแยะตะแปะเป็นลมเลย เห็นไหม เพิ่งถอดถุงมือออกไปเมื่อกี้เอง อุ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บนะจ๊ะ เก็บผลผลิต ฝนตกแล้วต้นไม้งามงาม ดิดใบออกด้วย เอาไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูก ดิดใบออกเขาจะได้ไปเลี้ยงลูก นี่ ช่วยลดความดันได้ดีนะจ๊ะพวกตระกูลมะเขือเนี่ย พืชตระกูลมะเขือเนี่ยกินดีมีประโยชน์ยิ่งปลูกเองด้วยนะโอ้ยปลอดสารด้วย กินแบบล้างแค่ครั้งเดียวก็นั่นแล้ว ล้างน้ำครั้งเดียวล้างฝุ่นออก ลูกเล็กๆเนี่ยอร่อย แม่ชอบ กินลูกเล็กๆมะเขือม่วง เวลาเก็บลูกแก่ๆไปเลยโรยหวานๆไว้เดี๋ยวเขาเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเองเต็มไปหมด หมดจังจ้า ไหน อัดไป เก็บพงเก็บผักอัดเข้าไป นี่ เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ เก็บผลผลิตก็ต้องอัดคลิปเก็บเอาไว้ เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่ง โอเคได้เยอะละ มีอีกไหม ใบมันบัง ใบมันบังลูกตา เก็บไว้สักลูกสองลูกเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ นะจ๊ะ ดูที่เดียวดูที่เนี้ยอ่ะเก็บเก็บเก็บ เก็บไว้ เอาไปแกงก็อร่อยอร่อย แต่เราเป็นคนที่ชอบกินแบบสดๆไง ดูสิเนี่ย ชอบกินผักสด ปลูกเองเถอะ ถ้าชอบกินผักสดสดนะ กินผักสดๆนี่แหละ ดี เราชอบ ไหนขอถ่ายหน่อย ตั้งท่าหน่อย เอาขึ้นปกคลิปหน่อย <laughs> ต้องเอาขึ้นปกคลิปด้วยนะ รู้ป่ะ ดียัง อย่าเพิ่งหล่นนะ อย่าเพิ่งหล่น อย่าเพิ่งหล่น เก็บมะเขือเปราะม่วง โอเค ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย แค่นี้นะ